ว่าไง ฉันชื่อบิลลี่ อายุ 17 ปี ฉันอยากจะเล่าเรื่องราวของเพลงหนึ่งที่ทำให้ชีวิตทั้งชีวิตของฉัน เปลี่ยนแปลงไปในชั่วข้ามคืนให้คุณฟัง คุณเดาชื่อเต็มของฉันออกแล้วใช่ไหม ชื่อของฉันคือบิลลี่ ไอลิช ไพเรต เบด โอคอนเนล และฉันค่อนข้างแน่ใจว่า คุณคงเคยได้ยินเกี่ยวกับตัวฉันมาแล้ว สิ่งที่ฉันเป็นอยู่ตอนนี้หรืออย่างน้อยก็เรื่องที่คนอื่นคิดยังไงกับฉัน แล้วพนันได้เลยว่าคุณสนใจว่าทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นได้ยังไง นั่นเป็นเรื่องที่ฉันกำลังจะเล่าในวันนี้ ฉันต้องยอมรับเลยว่าฉันโชคดีมากในช่วงต้นของชีวิต แต่ความโชคดีนั่นก็น้อยลง นั่นอาจเป็นเหตุผลหลักว่าทำไมทุกอย่างถึงเป็นอย่างที่มันเป็นตอนนี้ ฉันโชคดีที่เกิดมาในครอบครัวนักดนตรี แม่ฉันเป็นครูสอนแต่งเพลง พ่อฉันเล่นเครื่องดนตรีมากมายตั้งแต่เปียโนจนถึงอูคูเลเล่ และฉันก็โชคดีที่ฟินเนียสพี่ชายของฉัน ซึ่งตอนนั้นอายุแค่3 ขวบก็รอฉันอยู่แล้ว เราเติบโตขึ้นมาในย่านหรูของลอสแองเจลิส ไม่เคยขาดแคลนอะไรที่จำเป็น ฉันไปเรียนขี่ม้าด้วยซ้ำ ชีวิตดูสวยงาม แต่แล้วปี 2008 ก็มาถึง ตอนนั้นเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย ในที่สุดเราก็ต้องย้ายจากบ้านที่กว้างขวางของเรา ไปอยู่บ้านที่มีห้องนอน2ห้องและเปียโน3หลัง อย่างที่แม่ของฉันชอบพูดเล่น เราต้องใส่เปียโนเหล่านี้เข้าไปในบ้านให้ได้ ฉันต้องเลิกขี่ม้าเพราะว่ามันแพงเกินไป ก็เลยใช้เวลาอยู่ที่บ้านกับพี่ชาย เราทุกคนเป็นเหมือนกลุ่มนักดนตรีเล็กๆ ฟินเนสกับฉันทำอะไรไม่ได้นอกจากเป็นส่วนหนึ่งของมัน ฉันมักจะคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเรา เมื่อเรายังเด็ก พ่อจะให้เรา mix เทปกับเพลงของศิลปินอย่าง The Beatles แล้วก็ Avril Lavigne เราจึงได้เรียนรู้มากมายจากสิ่งเหล่านั้น แม้ว่าฉันจะไม่เคยคิดถึงการเป็นนักร้องมาก่อน แต่ฉันก็ชอบร้องเพลงมาตลอด ฉันอยู่กลุ่มนักร้องประสานเสียงเด็กของลอสแองเจลิสตั้งแต่อายุ 8 ขวบ และไม่มีใครบ่นอะไรเลย ฉันโชคดีมาก พ่อแม่ของเราไม่ให้เราไปโรงเรียน เพราะงั้นทั้งฟินเนสกับฉันก็เรียนหนังสือจากที่บ้าน เลยไม่น่าแปลกใจที่พี่ชายของฉันฟินเนสเนี่ยจะอยู่กับฉันเสมอ เด็กๆจะทำอะไรล่ะ ถ้าพวกเขาอยู่บ้านด้วยกันตลอด ฟินเนสดูแลฉันอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ยังคงมีเรื่องสยองขวัญที่ฉันจำได้ว่าฉันเข้าไปในห้องของเขาวันหนึ่ง แล้วก็หยิบอะไรบางอย่างจากพื้น แล้วก็ยัดมันเข้าไปในปาก ฉันจดจ่อกับอะไรไม่ได้เลย มันเรียกว่าโรคสมาธิสั้น แต่แน่นอนว่าฉันไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะงั้นก็เลยไม่ได้คิดว่าทำไมฉันถึงไม่มีสมาธิกับอะไรได้นาน แน่นอนว่าการไม่ไปโรงเรียนมันก็มีเสน่ห์ของมันเอง แทนที่จะต้องเรียนสิ่งต่างๆที่ไม่จำเป็นในโรงเรียน พี่ชายกับฉันก็ได้จดจ่อกับสิ่งต่างๆที่เราสนใจและอยากทำจริงๆ ฉันเข้าใจว่าในโรงเรียนปกติมีหลายสิ่งที่เราต้องทำแล้วก็เรียน เพราะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่พวกเราเรียนในสิ่งที่จำเป็น ส่วนเวลาที่เหลือเนี่ยเราก็ทุ่มเทให้กับดนตรีและการเต้น ฉันเริ่มเขียนเพลงตอนอายุ 11 ปี เพราะฉันแบบ เฮ้ย ฉันมีบางอย่างที่อยากจะพูดอะและฉันก็พูดมัน นี่ไงล่ะ คุณอาจจะถามว่ามีอะไรที่เธออยากจะพูดนักหนาตอนอายุ 11 กันล่ะบิลลี่ และคุณรู้ไหมว่าฉันจะพูดอะไร มันน่ารำคาญสำหรับฉันเมื่อมีคนคิดว่าอายุเป็นเรื่องสำคัญ ผู้คนมองมาที่ฉันแล้วก็แบบ โอ้ เธออายุ 15 เธอจะรู้สึกอะไรมากมายถ้าเธอไม่มีประสบการณ์ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าใครก็เจอความเจ็บปวดหรือความสุขได้ทั้งนั้นแหละ ฉันไม่บอกอายุของฉันกับคนอื่น ถึงแม้ว่าตอนนี้ทุกคนจะรู้แล้วก็เถอะ แต่เหตุผลที่ฉันไม่อยากให้คนรู้ เพราะพวกเขาจะคิดว่าฉันเป็นในสิ่งที่ฉันไม่ใช่ สมองของฉันไม่มีอายุ มันเป็นแค่สมอง แล้วมันก็คิดแล้วรู้สึก และฉันก็รู้สึก ปีที่ลำบากที่สุดของฉันคือตอนอายุ 11 12 และ 13 ผู้คนชอบบอกว่า โอ้ นั่นก็แค่เด็กตัวเล็กๆน่ะ แต่มันแบบ เฮ้ย นั่นคือตอนที่คุณเข้าใจถึงสิ่งต่างๆ และเริ่มรู้สึกแย่ๆ และฉันคิดว่านั่นคือเมื่อคุณเรียนรู้มากที่สุดจริงๆ การเป็นวัยรุ่นก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเรียนรู้มากที่สุดเช่นกัน การเป็นเด็กอายุ 11 ปีน่ะแย่มาก และการเป็นวัยรุ่นอายุ 15 ปีก็ด้วย ผู้ใหญ่ชอบแบบ โอ้ เธอก็แค่เด็ก แต่บางทีเด็กอายุ 11 เนี่ยก็รู้สึกมากกว่าพวกเขาอีกนะ แน่นอนว่าคนที่อายุ 40 ผ่านเรื่องราวต่างๆมามากกว่าฉัน แค่เพราะพวกเขาแก่กว่า แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าฉันไม่รู้สึกสิ่งที่พวกเขารู้สึกนะ คุณเข้าใจฉันใช่ไหม เพราะงั้นฉันก็เลยเขียนความคิดและความรู้สึกทั้งหมดของฉัน แล้วก็แต่งเป็นเพลง ฉันไม่เคยคิดว่า เอาล่ะ ฉันจะเขียนเพลง ฉันก็แค่เขียนเลยน่ะ เพลงแรกที่ฉันอัดคือเพลงที่ฉันเขียนเมื่ออายุ 12 ชื่อเพลง Finger Cross มันเกี่ยวกับซอมบี้ครองโลก ซึ่งค่อนข้างแปลก ฉันอยู่ในชั้นเรียนการแต่งเพลงที่แม่สอน และการบ้านคือคุณต้องดูหนังหรือรายการทีวี แล้วก็จดทุกส่วนที่คิดว่าน่าสนใจหรือว่ามีเนื้อเพลงที่ดี ฉันก็เลยดู The Walking Dead <laughs> ทำไมจะไม่ได้ล่ะ จากนั้นฉันก็เขียน คนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เพราะฟังดูเหมือนเพลงอกหักโหยหาความรัก แต่มันไม่ใช่หรอก มันเกี่ยวกับซอมบี้ แน่นอนว่าเพลงซอมบี้ไม่ได้ทำให้ฉันโด่งดัง มันเป็นแค่เพลงสนุกๆที่อัดกับพี่ชาย เพลงที่ทำให้ฉันดังเกิดขึ้นในภายหลังเมื่อตอนอายุประมาณ 15 ฉันเข้าเรียนวิชาเต้น และครูคนหนึ่งก็ถามว่าฉันหรือพี่ชายเนี่ยสามารถเขียนเพลงเพื่อใช้ในการออกแบบท่าเต้นได้ไหม ฉันก็แบบ ใช่ มันฟังดูเจ๋งมาก และฉันรู้ว่าฟินเนสได้เขียนเพลง Ocean Eyes แล้ว คุณรู้ไหม มันเป็นเหมือนปาฏิหาริย์ มันเป็นเพลงที่มีเอกลักษณ์แล้วก็ยอดเยี่ยมมาก ทุกอย่างเกี่ยวกับเพลงนั้นเกิดขึ้นพร้อมกัน เขาแค่นั่งลงที่เปียโนของเขาแล้วก็ร้องท่อนแรกของเพลงทั้งท่อนในครั้งเดียวเลย และเมื่อเขาแต่งเพลงเสร็จ เขาก็บอกว่าเพลงนี้จะฟังดูดีด้วยเสียงของฉัน ปัญหาเดียวที่ฉันเห็นคือ ฉันไม่เคยมีความรักอะคุณจินตนาการออกไหม ไม่เคยเลย ตอนอายุ15 เพราะงั้นฉันจึงต้องสื่อความจริงใจออกมาราวกับว่าฉันรักใครสักคนจริงๆ มันสนุกมากที่ทำให้ตัวเองอยู่ในสถานที่ที่คุณไม่เคยไป ผู้คนคิดว่าคุณเขียนได้แค่สิ่งที่คุณเคยเจอ และมันก็ไม่เป็นความจริงเลย คุณเขียนเกี่ยวกับอะไรก็ได้ บางสิ่งที่คุณเคยเจอกับตัวเอง บางสิ่งที่คุณจะต้องเจอ บางสิ่งที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน สิ่งที่เพื่อนของคุณเคยเจอ หรือจากมุมมองของคนที่คุณรู้จัก หลังจากนั้นฉันก็เขียนเพลงที่มาจากมุมมองของคนที่ฉันทำให้เจ็บ และมาเป็นการเปิดใจของคุณ ว่าคนอื่นมองคุณยังไง แทนที่จะเป็นสิ่งที่คุณคิดเอาเอง คุณรู้จักเพลงของฉันเกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องไหม เห็นได้ชัดว่าฉันไม่ใช่ฆาตกรต่อเนื่อง ฉันไม่คิดจะเป็นด้วย และฉันเพิ่งเขียนเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันจะไม่ได้มีประสบการณ์ แต่ฉันก็สัมผัสมันได้ในเพลง และในเวลานั้น ฉันรู้สึกถึงความรักนี้ภายในตัวฉัน และฉันก็ร้องเพลง Ocean Eyes ราวกับว่าฉันกำลังตกหลุมรัก แต่ในตอนนั้นมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็แค่อัปโหลดเพลงนี้ลงใน SoundCloud พร้อมลิงก์ดาวน์โหลดฟรี เพื่อให้ครูดาวน์โหลดได้ถ้าเกิดว่าเขาฟังแล้วชอบ มันดึกแล้วฉันก็เข้านอนเลย วันต่อมาฉันนั่งอยู่ที่ Starbucks ดื่มลาเต้ของฉันแล้วก็คิดนู่นคิดนี่เกี่ยวกับสิ่งต่างๆในโลก แต่ฉันไม่ได้คิดเรื่องเพลงที่อัปโหลดไปเมื่อตอนกลางดึกคืนก่อนเลย แต่ทันใดนั้นฟินเนสก็โทรหาฉัน เสียงเขาสั่นด้วยความตื่นเต้น และเขาก็บอกว่า แกเรามีคนฟัง 1,000 คนแล้วนะ นั่นเป็นเรื่องใหญ่ในตอนนั้นถึงแม้ว่าจะเทียบกับเรื่องอื่นๆในโลกไม่ได้เลย แต่ในตอนนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราจริงๆ เราคิดว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว ฟินเนสเลยรีบมาหาฉัน แล้วเราก็นั่งอยู่ด้วยกัน และดูยอดเข้าชมที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ต่อหน้าต่อตา จนมันกลายเป็นเพลงฮิตจริงๆ แล้วตั้งแต่นั้นมาทุกอย่างก็เริ่มต้นขึ้น ฉันกับพี่ชายเริ่มดังแล้วเราก็ต้องทำงาน บางครั้งก็ทำงานหนักมาก แต่ฉันคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ดีกับเรา บางครั้งเราต้องลืมมิตรภาพเล็กๆของเราไปก่อน เพราะเราหัวเราะคิกคักตลอดเวลาแล้วก็ทำงานไม่เสร็จสักที เราเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน ซึ่งคุณพูดสิ่งที่คุณรู้สึกจริงๆได้แทนที่จะต้องทำงานกับคนที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน มันช่วยประหยัดเวลาได้มากเลยแหละ ฉันก็จะแบบโอเค ฉันอยากเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องนั้น แล้วเขาก็จะพูดว่าแล้วเรื่องนี้ล่ะ แล้วฉันก็จะแบบไม่ แทนที่จะอยู่กับคนที่คุณไม่รู้จักที่คุณต้องพยายามทำตัวสุภาพ แล้วคุณก็จะแบบว่า บางทีเราอาจทำให้มันแตกต่างได้ไหม แต่ฉันก็แค่ไม่ ฉันเกลียดมัน หยุดเลย ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ฉันชอบที่สุดเกี่ยวกับการอยู่กับพี่ชายของฉัน และได้เป็นตัวของตัวเอง ฉันหวังว่าดนตรีของฉันจะช่วยให้ผู้คนมีประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ได้รู้สึกถึงประสบการณ์นั้นด้วย ได้ไปในสถานที่ที่พวกเขาไม่เคยไปมาก่อน ฉันหวังว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนพยายามบรรลุเป้าหมายไม่ว่าจะยากแค่ไหน คุณรู้ไหมว่าฉันมีอาการทูเรตซึ่งเป็นความผิดปกติที่ทำให้ฉันพูดออกมาโดยไม่รู้ตัวในบางครั้ง และมันอาจจะดูน่ากลัว ฉันอยู่กับมันมาทั้งชีวิต ถ้าคนที่สนิทกับฉันก็จะรู้เรื่องนี้ดี แต่ฉันไม่เคยเอ่ยถึงเรื่องนี้ต่อสาธารณชนเพราะฉันมีเหตุผล ฉันไม่เคยพูดอะไรเลย เพราะฉันไม่อยากให้ความผิดปกตินั้นกำหนดว่าฉันเป็นใคร แต่คุณรู้อะไรไหม การเปิดเผยความผิดปกติของฉัน เป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆของฉันหลายคนที่มีอาการทูเรตให้พวกเขาพูดถึงเรื่องนี้มากขึ้น และนี่ก็ช่วยให้ฉันเชื่อมโยงกับพวกเขาได้ดีขึ้น ฉันคิดว่าการที่ฉันได้รู้ว่าแฟนๆของฉันมีอาการแบบเดียวกันทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นเมื่อพูดถึงเรื่องนั้น และฉันก็รู้สึกเหมือนเรามีการเชื่อมโยงถึงกันอยู่ ฉันไม่คิดว่าฉันจะประสบความสำเร็จ แต่ฉันก็ประสบความสำเร็จ เพราะฉันทำงานหนักและเชื่อมั่นในตัวเองจริงๆ ตอนนี้ฉันมีผู้ติดตาม 90 ล้านคน ฉันเดินทางรอบโลกเพื่อทัวร์คอนเสิร์ตแล้วก็มีเพลงอื่นอีกมากมาย แต่ถึงอย่างนั้นเพลง Ocean Eyes ก็จะยังคงเป็นเพลงที่พิเศษสำหรับฉันอยู่เสมอ เพราะทุกอย่างเริ่มต้นจากเพลงนั้น แล้วมันเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของฉัน รวมถึงชีวิตของพี่ชายแล้วก็ครอบครัวของฉันด้วย